มาเด้อครับผม กินข้าวเด้อ บ่าวชัยภูมิคนไกลบ้าน คนขายแรงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็กินข้าวพักเที่ยงครับ พัก 10 โมงเช้า กินข้าวอยู่ใต้ฮ่มไม้ ฮ้อนหลายพี่น้อง อิสราเอล มื้อนี้เฮ็ดอันแจ่วปลามากินพี่น้องเอ้ย <laughs> แจ่วปลามากิน แต่ก็สิเป็นแจ่วครับผม นี่แหละแจ่วครับ กินแจ่วปลาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อครับผม แซ่บๆ พอคืออยู่ครับผม พอไคอยู่ ส่วนจะได้เงินแต่เพิ่นแต่ละบาทเนี่ยยากเติบอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ได้มาแล้วก็สู้เอา ร่างกายพร้อม ใจก็พร้อม ต้องพร้อมครับ กินเพื่อเอาแฮงสู้ต่อครับ <laughs> ฮ้อน ฮ้อน ก็กินครับ พักแค่ครึ่งชั่วโมง เฮ็ดงานมื้อละ 13 12 13 ชั่วโมง แต่ว่าพักมื้อละครึ่งชั่วโมงครับ ต้องฟ้าวกิน ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ อิสราเอลเด้อ เงินดีอยู่ครับผม ค่าแรงดีอยู่ ว่าแต่สู้ได้ สู้ฮ้อน สู้งานได้ ครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ฟ้าวกินข้าวก่อน